วิดีโอนี้จะมาสอนการสร้างไฟล์ Android Resource สำหรับการเก็บข้อมูลข้อความ สี ขนาดตัวอักษร บน Layout เอ็ก เอ็ม แอล ของแอปพลิเคชัน Android กันนะครับ มาดูตัวอย่างการสร้างไฟล์กันเลยครับ ให้มาที่โปรเจกต์แล้วไปที่ app เช่นคำว่า res นะครับ ทีนี้ไปตรง value ใน value เนี่ยจะเป็นการมีเก็บ color ตัว color เนี่ยจะมีเก็บของสี background แล้วก็สีของ text ต่างๆนะครับ ส่วน string string เนี่ยจะเอาไว้เก็บพวกข้อความต่างๆของ text view หรือว่า text ต่างๆนะครับ ทีนี้ผมจะสร้างไฟล์เพิ่มมานะครับ คลิกขวาที่ value ครับ ทำการ new ทีนี้ไปที่ value resource file ครับ ตั้งชื่อว่า dimen ตัว dimen เนี่ยจะเอาไว้เก็บตัวความสูง ความกว้างของ layout นะครับ แล้วก็ขนาดตัวอักษรนะครับ โอเค เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้จะเก็บตัว หนึ่งร้อย ดี พี นะครับ ความกว้าง แล้วก็ตัวไซส์ของตัวอักษรนะครับ จะเก็บไว้ในตัว dimen dot เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่า ตามด้วย dimen แล้วก็ตามด้วย name เท่ากับ double quote นะครับ ขอตั้งชื่อว่าเป็น dimen underscore หนึ่งร้อย ใส่แท็กปิดครับ เครื่องหมายมากกว่า ใส่เป็น หนึ่งร้อย ดี พี เรียบร้อยครับ ทีนี้จะเรียกตัว name เนี่ย ไปใช้ในตัว layout เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ วิธีการเรียกใส่ at dimen slash dimen underscore หนึ่งร้อย แค่นี้ก็เป็นการเรียกตัว หนึ่งร้อย ดี พี ใน dimen dot เอ็ก เอ็ม แอล มาใช้ใน layout แล้วนะครับ ต่อมาก็เรียกตัว height เหมือนกันครับ dimen หนึ่งร้อย ต่อมาผมจะเปลี่ยนของตัว layout อื่นด้วยนะครับ ก็ใส่เหมือนกันครับ dimen หนึ่งร้อย height ก็เป็น dimen underscore หนึ่งร้อย เหมือนกันครับ ก็ต่อมาผมจะทำการ copy ตัว หนึ่งร้อย มาเลยนะครับ ทีนี้ไปที่สีฟ้ากดวางได้เลยครับ height ก็เหมือนกันครับ สีแดงก็เหมือนกันครับ กดวางไปเลย Height หนึ่งร้อย สีเหลืองเหมือนกันครับ หนึ่งร้อย Height ก็หนึ่งร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มตัวไซส์นะครับผม ยี่สิบสี่ เอส พี เนี่ย จะไปเก็บไว้ในตัวไฟล์ dimen dot xml นะครับ วิธีการเพิ่มก็เหมือนเดิมครับ เครื่องหมายน้อยกว่า dimen ตามด้วย name เท่ากับตัว double quote ครับ ทีนี้เขาตั้งชื่อว่าเป็น text underscore dimen underscore ยี่สิบสี่ ใส่แท็กปิดครับ เครื่องหมายมากกว่า ใส่เป็น ยี่สิบสี่ เอส พี นะครับ ทีนี้ไปเรียกใช้ในตัว เอ็ก เอ็ม แอล ครับ การเรียกใช้ก็เหมือนเดิมครับผม ใส่ at dimen slash text dimen ยี่สิบสี่ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวอื่นก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ orange ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ dimen text dimen ยี่สิบสี่ ครับตัวนี้ ครับผม ทีนี้ผมจะทำการ copy ตัว dimen ยี่สิบสี่ ไปวางตัวอื่นเลยนะครับ วางลงไปครับ ตัวนี้ก็วางลงไปเหมือนกันครับ สีเหลืองก็วางลงไปเหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นตัวอย่างการสร้างไฟล์ dimen สำหรับการเก็บความกว้างความสูง แล้วก็ขนาดตัวอักษรไว้ในไฟล์ dimen นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการเก็บค่าสีไว้ในไฟล์ color dot xml นะครับ ซึ่งไฟล์ color dot xml เนี่ย จะมีค่าสีเดิมอยู่แล้วก็คือสีดำกับสีขาวนะครับ เป็น default วิธีการเพิ่มเครื่องหมายน้อยกว่า color ตามด้วย name เท่ากับ double quote นะครับ ทีนี้เขาตั้งชื่อว่าเป็น background นะครับ underscore ตามด้วยชื่อสีนะครับ นี่เป็นสีเขียว เป็น green เครื่องหมายมากกว่าครับ ทีนี้ไป copy ค่าสีมานะครับ ทำการวางลงไปครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมาเราจะมาเรียกตัวแปรที่ประกาศไว้นะครับผม เป็น background underscore green นะครับ วิธีการเรียก at color slash ตามด้วยชื่อนะครับ background underscore green ครับผม ก็เรียกสีเขียวมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ จะทำการเปลี่ยนสีต่อมาครับผม เป็นการเปลี่ยนสีส้มนะครับ ก็จะไปสร้างไฟล์ตัวแปรก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เครื่องหมายน้อยกว่า color name เท่ากับ background underscore orange เครื่องหมายมากกว่า ทีนี้ทำการ copy โค้ดสีมาครับ วางลงไป ต่อมาเรียกใช้ชื่อ background underscore orange ครับ add ใช้ add color slash background underscore orange ครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็สร้างเหมือนเดิมเลยครับ เครื่องหมายน้อยกว่า color name เท่ากับ double quote background underscore blue เครื่องหมายมากกว่า ทำการ copy สีมาครับ โอเควางลงไป ต่อมาเรียกใช้ตัวแปรนี้ครับ at color slash background underscore blue เรียบร้อยครับ ต่อมาทำการเปลี่ยนสีแดงนะครับ โอเคครับ ทำการไปสร้างไว้ในไฟล์ color เหมือนเดิมครับ เครื่องหมายน้อยกว่า color name เท่ากับ double quote background underscore red เครื่องหมายมากกว่า ทำการ copy โค้ดสีมาครับ โอเค เสร็จแล้ววางลงไป ต่อมาเรียกใช้ตัวแปรนี้ครับ at color slash background underscore red เรียบร้อยครับ ต่อมา สีเหลืองครับ น้อยกว่า color name เท่ากับ double quote background underscore yellow ทำการ copy โค้ดสีมาครับ โอเคครับ วางลงไป ต่อมาเรียกใช้ตัวแปรนี้ครับ at color slash background underscore yellow ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับผม เป็นการประกาศตัวแปรไว้ในไฟล์ color นะครับ สำหรับตัว background นะครับผม ต่อมาจะเป็นการเก็บค่าสีของตัว text color นะครับ สีเดิมเป็นสีขาวนะครับผม ซึ่งสีขาวเนี่ยเป็นสี default ที่ Android สร้างมาให้อยู่แล้วครับผม ก็สามารถเรียกสี white ได้เลยครับ ครับผม ก็ at color slash white โอเคครับ ต่อมา โอเคครับ เปลี่ยนของ orange ด้วยครับ color slash white เหมือนกันครับ โอเค at color slash white ครับ ต่อมาเป็นสีแดงครับ at color slash white เหมือนกันครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองครับ at color slash white เหมือนกันครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเก็บค่าสีต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น background หรือ text ไว้ในไฟล์ color dot xml นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเก็บข้อความไว้ใน string dot xml นะครับผม ครับวิธีการเพิ่มนะครับ ก็เครื่องหมายน้อยกว่าตามด้วยคำว่า string ครับ name เท่ากับ double quote ขอตั้งชื่อเป็น text underscore green นะครับ เครื่องหมายมากกว่าครับ แท็กปิด ทีนี้ทำการ copy ตัว text ของเดิมมานะครับ ครับ เสร็จแล้ววางลงไปครับ ต่อมานะครับผมวิธีการเรียกใช้ครับ ก็ at string slash text underscore green ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเป็นการเรียก text จาก string dot xml นะครับผมสำหรับสีเขียวนะครับ ต่อมาสีส้มครับ ก็สร้างเหมือนเดิมครับ ครับเครื่องหมายน้อยกว่า string name เท่ากับ double quote text underscore orange orange แล้วทำการเรียกมาใช้นะครับ at string slash text underscore orange ครับ ต่อมาคำว่า blue ครับ ก็เพิ่มเหมือนเดิมนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่า string name เท่ากับ double quote text underscore blue ครับ ทีนี้ใส่คำว่า blue ลงไปครับ ต่อมาทำการเรียกใช้ blue ครับ at string slash text underscore blue ครับ ต่อมาสีแดงครับ red เครื่องหมายน้อยกว่า string name เท่ากับ text underscore red ครับ ทีนี้ใส่คำว่า red ต่อมาเรียกใช้ครับ at string ครับ slash text underscore red ครับ ต่อมาสีเหลืองครับ เครื่องหมายน้อยกว่า string name เท่ากับ double quote text underscore yellow ครับ ทีนี้ใส่คำว่า yellow ลงไปครับ ต่อมาทำการเรียกใช้ at string slash text underscore yellow ครับ ก็เรียบร้อยครับผม เป็นการเก็บข้อความ text ไว้ใน string dot xml นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการลองรันดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างการเก็บข้อความ สี แล้วก็ขนาดตัวอักษร ขนาดความสูงความกว้างของ Layout นะครับ ไว้ในโฟลเดอร์ Value ครับ